ปฐมกาลบทที่ยี่สิบเอ็ด กำเนิดของอิสอัค พระยาเวห์ทรงเยี่ยมซาราตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ และพระยาเวห์ทรงทำแก่ซาราดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้ ซาราก็ตั้งครรภ์ และคลอดบุตรชายคนหนึ่งให้อับราฮัมเมื่อท่านชรา ตามเวลาซึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับท่าน อับราฮัมตั้งชื่อบุตรชายที่เกิดมา ผู้ซึ่งซาราคลอดให้ท่านนั้นว่าอิสอัค แล้วอับราฮัมทำพิธีเข้าสุนัตให้แก่อิสอัคบุตรชายของท่านเมื่อมีอายุได้แปดวัน ดังที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่าน อับราฮัมนั้นมีอายุหนึ่งร้อยปี เมื่ออิสอัคบุตรชายเกิดแก่ท่าน นางซารากล่าวว่า พระเจ้าทรงทำให้ฉันหัวเราะ ทุกคนที่ฟังจะพลอยหัวเราะด้วย นางกล่าวอีกว่า ใครจะพูดกับอับราฮัมได้ว่า ซาราจะได้ลูก กินนม และ ฉันก็ให้ได้คลอดบุตรชายคนหนึ่ง ให้ท่านเมื่อท่านชราแล้ว ฮากาและอิสมาเอลถูกขับไล่ เด็กนั้นก็เติบโตขึ้นและหย่านม อับราฮัมจัดงานเลี้ยงใหญ่ในวันนั้นเมื่ออิสอัคหย่านม แต่ซาราเห็นบุตรชายของฮากาคนอียิปต์ซึ่งนางคลอดให้กับอับราฮัมกำลังเล่นกับอิสอัคบุตรชาย นางจึงพูดกับอับราฮัมว่าไล่ทาสหญิงคนนี้กับบุตรชายของนางไป เพราะว่าลูกชายของทาสหญิงคนนี้จะเป็นทายาทมรดกร่วมกับอิสอัคลูกชายของฉันไม่ได้ อับราฮัมกลุ้มใจมากเรื่องบุตรชายของท่าน แต่พระเจ้าทรงตรัสกับอับราฮัมว่า อย่ากลุ้มใจเลย เพราะเรื่องเด็กนั้นและทาสหญิงของเจ้า ทุกสิ่งที่ซาราขอก็จงทำตามที่นางขอ เพราะชื่อของเจ้าจะสืบต่อไปทางเชื้อสายของอิสอัค ส่วนบุตรชายของทาสหญิงนั้น เราจะทำให้เป็นชนชาติหนึ่งด้วย เพราะเขาเป็นเชื้อสายของเจ้า อับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด เอาขนมปังและน้ำดื่มถุงหนังให้แก่ฮากา ใส่บานางไปพร้อมกับเด็กนั้น แล้วให้นางออกจากบ้านไป นางก็ไปและพเนจรไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเบเออเซบา เมื่อน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้ว นางก็ทิ้งเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วนางก็ไปนั่งตรงข้ามห่างออกไป ประมาณระยะลูกดอกธนูตก เพราะนางพูดว่า อย่าให้ฉันเห็นความตายของลูกเลย ขณะที่นางนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นางก็ร้องไห้เสียงดัง พระเจ้าทรงสดับเสียงร้องของเด็กนั้น และทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮากาจากฟ้า กล่าวกับนางว่า ฮากา เจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงเด็กนั้น ณ ที่เขาอยู่นั้น ลุกขึ้นพยุงเด็กนั้นขึ้นเอามือจับเขาไว้ให้แน่นเพราะเราจะทำให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ชาติหนึ่ง แล้วพระเจ้าทรงเปิดตาของนาง นางก็เห็น บ่อน้ำแห่งหนึ่ง จึงไปเติมน้ำเต็มถุงหนังและให้เด็กนั้นดื่ม พระเจ้าทรงอยู่กับเด็กนั้นเขาเติบโตขึ้นอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นนักธนูเขาอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งปารานมารดาก็หาภรรยาคนหนึ่งจากแผ่นดินอียิปต์ให้เขา พันธสัญญาระหว่างอับราฮัมกับอาบีเมเรก ครั้งนั้นอาบีเมเรกและฟีโค ผู้บัญชาการทหารของพระองค์พูดกับอับราฮัมว่า พระเจ้าสถิตกับท่านในทุกสิ่งที่ท่านทำเพราะฉะนั้นบัดนี้จงปฏิญาณต่อพระเจ้าให้แก่เราที่นี่ว่า ท่านจะไม่ทำผิดต่อเราต่อลูกหลานของเราหรือต่อชาติพันธุ์ในอนาคตของเรา แต่ตามความซื่อสัตย์ดังที่เราทำต่อคนของท่าน ให้ท่านซื่อสัตย์ต่อคนของเราและต่อแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่นี้อับราฮัมก็ทูลว่าข้าพระบาทขอปฏิญาณ เมื่ออับราฮัมรับ ร้องทุกข์ต่ออาบีเมเรกเรื่องบ่อน้ำที่ข้าราชการเอาอาบีเมเรกยึดไป อาบีเมเรกตรัสว่าเราไม่รู้ว่าใครทำอย่างนี้ ถ้าท่านไม่ได้บอกเราเราก็ไม่รู้เรื่องนี้จนทุกวันนี้ อับราฮัมจึงนำแกะและโคมากมายแก่อาบีเมเรกทั้งสองฝ่ายก็ทำพันธสัญญากันอับราฮัมได้แยกลูกแกะตัวเมียจากฝูงไว้ต่างห่างจาก กันเจ็ดตัวอาบีเมเรกตรัสกับอับราฮัมว่าลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวนี้ที่ท่านแยกไว้ต่างหากนั้นหมายความว่าอะไรอับราฮัมทูลว่าขอฝ่าพระบาทรับลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวนี้จากมือข้าพระบาท เพื่อจะได้เป็นพยานแก่ข้าพระบาทว่าข้าพระบาทได้ขุดบ่อน้ำนี้ดังนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่าเบเออเซบาเพราะว่าทั้งสองได้ปฏิญาณกันที่นั่น เมื่อทำพันธสัญญากันที่เบเออเซบาแล้วอาบีเมเรกและฟีโคผู้บัญชาการทหารของพระองค์ก็ลุกขึ้นกลับไปยังแผ่นดินฟิลิสเตียอับราฮัมปลูกต้นสนหมอกไว้ที่เบเออเซบาและนมัสการออกพระนามของพระยาเวห์ว่าพระเจ้านิรันดร์ที่นั่น อับราฮัมอาศัยอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตียหลายวัน